บริสต <ítulo> <ire> <v> anyway, ้าเราไม่มีหรอมันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ช่องไหนแล้วโฮอยู่บนน่ะมันลอยโยกไปมาอยู่นพีงเดียวแต่กูมอนไปรอก่อนโยบอลเลอร์มาาอมสกอร์าลบอมอยู่ไหนแล้วปิงบอกหน่อยเอ้กูมอัพอยูไามบอลเลยร์มาอัพไปเลยบอมอยฝั่งนี้บอมอีสต์บอมอีสต์บอมอีสอ้่ไอ้ิงิงป่ง่โยอีฟุนอลไซด์มาล่าพรีเรดี้อีฟนอลไซด์วีแรปอาราวีโกอราวฟูงพุชโอเคเว้ยบอมอี ม่กี้เจอวิดเวร์เขาอ่ะกดมันอยู่ช่องขวาอ่ะอยู่ช่องขวาแลวอยู่ช่องขวาคโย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 อนซโกแล้วบอมสปาร์โกเากูรอกูรออยู่กูรออยู่ข้างบนแล้วไอคากูรออยู่ข้าบแล้วดูดูตี้ดูตี้ที่เป็นเคียวหน่อยตี้มึงอ่ะมันควรอยู่ข้างบนหมดไอ้เหี้ยมามาหากูได้นะอินฟินิทไซส์อ่ะคาบิสคาบิสคาบิสโย่อินฟนไซส์ชุดบีอร์เรา a l d y บอมบอมบาร์หนึ่งแค่ฟูบอมอู้เด้อว่าคาบิส ไอโรซานอยู่ไหนแล้วโรซานขวขวาหัวอยโยขวาอนอวิทนออไ้เไรอกราก่อเมก้าไม่กล้าม่สเาไม่กล้าไมอยู่โซโล่บอมเบกเดอร์แฮมนะมีโซโลบอมเบกเดอร์แฮมม่ก้าเบ ready to walk up I'm ready to walk up I'm s n g t to you, you, you oh, yeah. sure, sure. I Can you stay with me Okay you stay with me right Okay ยเวโอเคชว์ัไ้ัไ้ไ้มมันอยู่างนี้มอมมัอย่ี้บมมันอยู่น้ขยับได้เลยขยับได้เลยโยเมก้าเมก้ายูฮิตยูฮิตดิฟโอ

อีบีไปค่ะอีบีไปค่ะกิริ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 กิ พี่ทูวันอีซิฟเราอีซิเราอีซิเราอยู่คิดไม่ก่นอีสาวอยู่บรออยู่บรอใส่อยใส่บอยใส่อยใส่บอยใส่อใส่คิบอยใส่บอใส่บอยใส่อใส่บออีสบออีสโยกขับินไซด์อัไฮเก้าไฮเก้าคบินไซด์เดไฮเก้าคับินไซด์เดอไฮเก้าโยกบไฮเกอีสคิบอมอยคิดบอกอยคิดบอกอยคิดบอมอยคิดบอกอยบอมคิบออยคิบอมอยคิออยคิบออยคิบคิบออยคิบคิบอคิบอคิบออยคิออยดบอ โอ้พีทูวัดไว้อินสายเวดอินสายเว้อินสายเวดอินสายอสายอินสบไว้บไว้อู่รอเกตอู่อเกตอู่อเกตขาลาได้ปะโลกาวกูอยู่ข้างล่างแล้วอะตรงดากันอยู่เตาเวดไกลเลยไกลตรงนั้นอะเจ๊ว่าเขาเซฟเมก้าเมก้าเมก้าอยู่เพวิทมีเมก้าโอ้ยียเมกเมกีามเมโอเควโหเยอด้วยมีคนนเบ็ดล็อกงนะโยโยโยโแร้วเราเราอะไรยูแครปเราเยวน้องเรเกตไม่เกตไปไม่เกตไปไม่เกตแล้วโยเมก้าเมก้าอยู่ฮิตเมก

Now, you yeah, walk in, I'm sorry, push up, everyone, no, push up, walk in, push up, in, in, hey, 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 walk in, walk everyone, look not even in, 5, 4, three, 2, not first, killing first, careful, killing, killing, killing.

โอเคเลาอยู่ว่ากี่เาเอว่าลูกเซาอีสีบิดฟ้ามันจะใครขึ้นมันจะใครขึ้นแงโพีู่ว่าเซาอีสซาอีสเว่าเซาอีสบาอีสเซาสบอมไฮกาวบอมไฮกาบอมไฮกาวไบมบไฮกาวอีสบอมอยู่ไฮกาวอีสบอม่าวีสต์เฉซี่ิดบอมเซเอมวันเอรกาวขัีบอมเซาเซาอ์เซาอีส์มีเซาอีสควคมิ่เซาอีสต์ควคัมมิเซาอีส อานะสาเออานะาไฟมีโยโย่เราวเาดราดไฟมีอ่านะเสาเอบอลสาบออนสโยไอ้วัลุกสาเอซีอันอีกไฟ four ทสาเอีไคิวเดกล้ใส่ฟินิชเดก้ใส่แอนโฮซสาเวันโฮสาเฮียโฮสาเฮียโฮสาเฮียายลีเดกสาวัคำสาคำสาคำเสามาทีด้วดูหน่อยมัทีเด้าวคำเสาคำสาว่าคำเสาายังอยู่เปล่า คำเ้าบีเด็ดเ้าบีเด็ดเศรบีแบบโคซาบีเด็ดเศร้าแโลซาเล่แล้วบอกโหไมกล้เล็นมิโนอฮิตคำเาว่าคำเศร้าลูกนอยไม่เีฟ่าคำเ้าดูวับีด็ด็กโลซาแบกเกลโลซารแบกเกลโลซาแบกเกลโลซาแบกแลสลกลแบกแบกอสแบกเซอร์วิสแบกเซอร์วิสแบกเซอร์วิสเร็โเย็ดเราเย็ดเย็ดยเย็ดโโโโโโเย็ด เราเ็เราเ็เรี่ยววอกินเอาวอกินเอาไอ้วันวอกินวอกินลูกเอาเวสโนเดชาโล่เเวทีมบอลเดชาโลอีนฝ่ายนเรว้นโซนเดฟอนเฟอนดมิดฟกวเดฟอนนนแมน e b a a m e b a c k e ค l t อ s a l k in you i l อ in y อ้วันรอรอบอลเด์โลกเผู้ซับบอลซดชาร์โลบอลสวิสัซบอลวิสไซดอรนดันดันโฮเฮียบรอรอบรอวันรอรอบรอลูกน้องไอวันลูกน้องอีไนัสนอสอีนัไหน f o พีทูวันน้อยเลยแกนนอยเลยแกนนอยเลยแกนคอตเตอร์ดิสคอตเตอร์ดิซ้อนเลยแกนนอยเลยแกนกิมมีหฮวแมนนอยเลยวันคัมแบ็กซเซาคัมแบ็กเซาคิมบล์บอลเลอคิมบล์คิมบล์เลยคิมบล์ไปว่าคบอลเลอคิมบล์เพราคัมซับปีเดียเซลย่อยนี่ดูยินดีฮิวแมนซับปีเดียซลย่นี่เียเซลเดียเซลเดียเซลเียียเซลเดียเซลเดียลเดียเซลเดยเซลเลเดียเซลเดียเซลเดียลเดเซลเเซลเดีเซเดียเลเดียเซลเดียเลเดียเเดียเซลเดียเซลเดียเซลลเดียเเดียเลเดียเเดีลเดียเซลเดียเซ พี่ทูวันออลจักออลจักอิสพีกแมนไอคิปล้อได้มีใส่คิปล้อได้มีใส่คิปล้อได้มีใส่ทำน็อตโกสวิปสวัมไซน์น็อตวัน็อตเอาไไซน์น็อตสวัมไซน์น็อตพุชแยมตัวน็อตโยสวัมไซน์น็อตเด็กคนไอฮิตอีใส่เด็กคนไอฮิตอีใฟูไอฮิตไอฮิตกิริกกน้ำอยู่บล้ออีใส่อยู่บรอเดเวสตอยู่บลออยู่บรอบอมคิปลอมโย่อยู่บลอเดออนเซาคิปล้ออีใส่คิปล้เดย์ออนเดออีสต์โย่เดย์ออนเดอะอีสต It look, it's deep in five. Ready? Four, three, two, one. Is on the middle. it's on the middle. it's on the middle. And you spare again as you draw. As far as you draw, as as you draw. careful they hit. They, they hit five again. your second be coming, ready? One be ready. defensive. Second coming. Second, they kill, it, kill, it, kill, kill potion. Now you walk not, now you walk not, now you walk not. Now you walk not. รอเดิมน็อตรอเดิมน็อตรอเดนอตรอเดิมน็อตรอมรอมรรอเดิมนรอเมนรอรอคีบรอเคีรอคีบรอคำเศ้าคีรอคีรอโ่าู่อีสฟายโฟร์บีทูวันเซาอีส์ออะทรีส์ออนเดอะบแล้อสนคาาวสกเซ Yo be careful after hit back ครับ service keep walking service keep walking service okay okay yo okay. must <stoses> <starts> <sighs> stop además, stop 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 stop